สัปปุริสธรรม 7 หลักธรรมที่ทำให้คนเป็นคนดี วิธีสร้างคนดีที่โลกต้องการ ทุกคนก็ล้วนบอกว่าตนเองเป็นคนดี แต่คนดีตามมาตรฐานหลักธรรมะ ของพระพุทธเจ้านั้นเป็นเช่นไร เรามาประเมินตนเองกันค่ะ ว่าเรามีคุณสมบัติเป็นคนดีตามสายตา ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยวัดได้จากหลักธรรมสัปปุริสธรรม 7 ธรรมะที่ทำให้คนเป็นสัตบุรุษ คือเป็นคนที่เก่ง ดี และประสบความสำเร็จในชีวิตได้ ขอนอบน้อมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่น ผู้เบิกบานพระองค์นั้นด้วยเศียรเกล้า สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ช่องธรรมวิถี ได้ขอน้อมนำหลักธรรม สัปปุริสธรรม 7 ธรรมะที่ทำให้คนเป็นคนดี หรือหลักธรรมสร้างคนดีที่โลกต้องการ 7 ประการมาฝากคุณผู้ฟัง กัลยาณมิตร เพื่อได้น้อมนำไปปฏิบัติตนตามหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต และเพื่อความร่มเย็นเป็นสุข สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องธรรมวิถีของเราด้วยนะคะ ก่อนที่เราจะได้ทราบว่าสัปปุริสธรรม 7มีอะไรบ้างนั้น ให้เรามาทำความรู้จักกับความหมายกันก่อนค่ะ คำว่าสัปปุริสะ ในภาษาบาลีตรงกับคำว่าสัตตบุรุษ ในภาษาสันสกฤต แปลว่าคนดีคนสงบ คำว่าสัตตบุรุษ เรียกอีกอย่างว่าสัปปบุรุษ ก็ได้ คำว่าสัปปุริสธรรมก็คือ ธรรมที่ทำให้คนเป็นคนดี ดังนั้น สัปปุริสธรรม 7ก็คือ วิธีสร้างคนดีที่โลกต้องการ7ประการนั่นเอง เนื่องจากมาตรฐานการตัดสินว่า ใครเป็นคนดีของแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกัน ถามว่าเราจะเอาการตัดสินของใครเป็นมาตรฐาน หากไปถามโจร โจรก็บอกว่า คนดีในฐานะของเขาก็คือคนที่ออกปล้นกับเขาทุกวัน ถ้ามาถามพระ ก็จะบอกอีกอย่างหนึ่งว่า สำหรับเราในฐานะที่เป็นลูกศิษย์ หรือสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราต้องเอามาตรฐานของพระองค์ท่าน มาเป็นเกณฑ์ในการตัดสินว่า ใครเป็นคนดีที่แท้จริง เรามาดูคนดีในสายตาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าเป็นอย่างไร เพื่อที่เราจะได้เลือกนำมาปรับปรุงตัวเอง ให้มีคุณสมบัติตามที่พระพุทธองค์ต้องการ วิธีสร้างคนดีที่โลกต้องการนั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้7ประการด้วยกัน ซึ่งหากใครนำไปปฏิบัติให้มีขึ้นในตนได้แล้ว ย่อมจะทำให้เป็นคนที่สมบูรณ์ เป็นคนเก่ง เป็นคนดี และประสบความสำเร็จในชีวิตได้ เมื่ออยู่ในสังคมไหน สังคมนั้นก็เจริญ สามารถนำหมู่ชนและสังคมนั้นไปสู่สันติสุข จัดเป็นคุณธรรมของผู้ที่จะเป็นต้นแบบ หรือกัลยาณมิตรให้กับชาวโลกได้อีกประการหนึ่ง เมื่อเราได้ศึกษาจนเข้าใจแล้ว จะทำให้เราสามารถแยกแยะออกได้ว่า คนดีที่แท้จริง ที่เราควรคบหาสมาคมด้วย หรือใช้เป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิต จะต้องมีลักษณะเช่นไร สัปปุริสธรรม7หรือวิธีสร้างคนดีที่โลกต้องการ7ประการนั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ในฐานะต่างๆกัน ฐานะแรก พระองค์ตรัสไว้กับพระภิกษุดังนี้ พระภิกษุผู้ประกอบด้วยธรรมะ7ประการ เป็นผู้ควรแก่การคำนับ คือควรที่เราจะเอาของไปถวายท่าน เป็นนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่าธรรมะ7ประการ ได้แก่ 1. ธรรมัญญุตา ความเป็นผู้รู้จักธรรม หรือความเป็นผู้รู้จักเหตุ 2. อัตถัญญุตา ความเป็นผู้รู้จักอัตถะ หรือความเป็นผู้รู้จักผล 3. อัตตัญญุตา ความเป็นผู้รู้จักตน 4. มัตตัญญุตา ความเป็นผู้รู้จักประมาณ 5. กาลัญญุตา ความเป็นผู้รู้จักกาล 6. ปริสัญญุตา ความเป็นผู้รู้จักบริษัทหรือชุมชน 7. ปุคคลัญญุตา หรือปุคคลปโรปลัญญุตา ความเป็นผู้รู้จักบุคคล ขออธิบายความหมายของสัปปุริสธรรม7แต่ละข้อ ดังนี้ 1. ธัมมัญญุตา ความเป็นผู้รู้จักเหตุ หมายถึง ความเป็นผู้รู้หลัก คือความเป็นผู้รู้จักว่า สิ่งนี้เป็นเหตุของสิ่งนั้น สิ่งนั้นเป็นเหตุของสิ่งนี้ เช่นรู้ว่า เมื่อคนเราขาดอิทธิบาทสี่ ในการประกอบอาชีพทำมาหากิน หรือในการทำกิจการต่างๆนั้น ก็จะไม่ประสบความสำเร็จเป็นต้น กล่าวอีกนัยหนึ่งได้แก่ ความเป็นผู้รู้หลักการและกฎเกณฑ์ของสิ่งทั้งหลายที่ตนเข้าไปเกี่ยวข้องในการดำเนินชีวิต ในการปฏิบัติหน้าที่ และดำเนินกิจการต่างๆ โดยรู้เข้าใจ สิ่งที่ตนจะต้องประพฤติปฏิบัติตามเหตุผล เช่นชาวพุทธ รู้ว่าหลักธรรมเพื่อการสร้างตนให้มีหลักฐานมั่นคงทางเศรษฐกิจ หรือหลักการแสวงหาทรัพย์ในทางที่ชอบ คืออะไร มีอะไรบ้าง ผู้นำประเทศทราบถึงหลักการปกครองประเทศที่ดีเป็นอย่างไร มีอะไรบ้าง รู้ว่าจะต้องกระทำเหตุนี้ หรือกระทำตามหลักการนี้นี้ จึงจะให้เกิดผลที่มุ่งหมาย หรือต้องการนั้นๆเป็นต้น ตลอดจนชั้นสูงสุดก็คือ รู้เท่าทันกฎธรรมดา หรือหลักความจริงของธรรมชาติ เพื่อปฏิบัติต่อโลกและชีวิตได้อย่างถูกต้อง มีจิตเป็นอิสระ ไม่ตกเป็นทาสของวัตถุ 2. อัตถัญญุตา ความเป็นผู้รู้จักผล หมายถึงความเป็นผู้รู้จักว่า ผลอันนี้เกิดจากเหตุอันนี้ เช่น เมื่อไม่ประสบความสำเร็จในการประกอบอาชีพ ทำมาหากินในทางสุจริต การศึกษาเล่าเรียน หรือในการทำกิจต่างๆ ก็รู้ว่าเป็นเพราะขาดหลักอิทธิบาทสี่ กล่าวคือ ไม่มีฉันทะ วิริยะ จิตตะ วิมังสา ในการประกอบอาชีพนั้น ในการศึกษาเล่าเรียนนั้น หรือในการทำงานนั้นเป็นต้น กล่าวอีกนัยหนึ่งได้แก่ ความเป็นผู้รู้จักอรรถ คือความหมายหรือความมุ่งหมายของหลักการที่ตนต้องปฏิบัติ โดยมีความเข้าใจประโยชน์ที่ประสงค์หรือวัตถุประสงค์ของกิจการที่ตนทำ รู้ว่าสิ่งที่ตนทำอยู่อย่างนั้น ดำเนินชีวิตอย่างนั้น เพื่อประสงค์ประโยชน์อะไร หรือควรจะได้บรรลุผลอะไร รวมถึง รู้จักผลที่จะเกิดขึ้น สืบเนื่องจากการกระทำ หรือความเป็นไปตามหลัก เช่น รู้ว่าหลักธรรม หรือพุทธศาสนสุภาษิตข้อนั้นๆ มีความหมายว่าอย่างไร การที่ตนกระทำอยู่อย่างนั้น มีความมุ่งหมายอย่างไร เมื่อทำไปแล้วจะบังเกิดผลอะไรบ้าง ดังนี้เป็นต้น ตลอดจนถึงขั้นสูงสุดคือ รู้ความหมายของคติธรรมดา และประโยชน์ที่เป็นจุดหมายแท้จริงของชีวิต 3. อัตตัญญุตา ความเป็นผู้รู้จักตน หมายถึง ความเป็นผู้รู้จักฐานะ ภาวะ เพศ กำลังความรู้ ความสามารถ ความถนัด และคุณธรรมเป็นต้น ของตนว่ามีสภาพอย่างไร แล้วประพฤติปฏิบัติตนให้เหมาะสม และทำการต่างๆให้สอดคล้อง ถูกจุดที่จะสัมฤทธิ์ผล ตลอดจนพร้อมแก้ไขปรับปรุงตน ให้เจริญงอกงาม ถึงความสมบูรณ์อันยิ่งขึ้น กล่าวอีกนัยหนึ่งได้แก่ ความสามารถมองตนเองออก ว่าตนเองเป็นอย่างไร เป็นใคร มีฐานะและภาวะอย่างไร กำลังต้องการอะไร เมื่อมองออกแล้วก็พยายามปรับตนเองให้เป็นอย่างที่ตนเป็น ได้อย่างถูกต้องเหมาะสม พยายามวางตนให้เหมาะสมกับฐานะ และภาวะของตน และใช้กำลังความรู้ความสามารถของตน พัฒนาตนเองให้ได้มาซึ่งสิ่งที่ตนต้องการในทางที่ชอบ รวมถึงความรู้จักหยุดยั้งความต้องการอันเกินขอบเขตกำลังความรู้ความสามารถของตน และหยุดยั้งการแสวงหาอันเกินกำลัง หรือในทางที่มิชอบธรรม อันจะทำให้ตนเดือดร้อนในภายหลัง 4. มัตตัญญุตา ความเป็นผู้รู้จักประมาณ หมายถึง ความรู้จักพอดีในสิ่งต่างๆเช่น รู้จักประมาณในการบริโภคและการใช้จ่ายทรัพย์ รู้จักความพอเหมาะในการพูด การปฏิบัติกิจ และทำการต่างๆตลอดจนการพักผ่อนนอนหลับ และการสนุกสนานรื่นเริงทั้งหลาย ทำการงานทุกอย่างด้วยความเข้าใจวัตถุประสงค์ เพื่อผลดีแท้จริง ที่พึงต้องการ โดยไม่ใช่เพียงเพื่อเห็นแก่ความพอใจ ชอบใจ หรือเอาแต่ใจตนเอง แต่ทำความพอดีแห่งเหตุปัจจัย หรือองค์ประกอบทั้งหลายที่จะลงตัวให้เกิดผลดีงามตามที่มองเห็นด้วยปัญญา ความรู้จักประมาณในสิ่งต่างๆดังกล่าวนั้น ต้องเป็นไปในสามขณะคือ ในขณะแสวงหา ในขณะรับ และในขณะบริโภคใช้สอย โดยความรู้จักประมาณในขณะแสวงหา ย่อมเป็นเหตุให้ประกอบอาชีพโดยทางที่ชอบธรรม ไม่ใฝ่สูงทะเยอทะยานจนเกินประมาณ อันจะก่อให้เกิดการแสวงหาในทางทุจริตต่อมา ความรู้จักประมาณในขณะรับ ย่อมเป็นที่ยินดีและเลื่อมใส ของบุคคลผู้ให้ และไม่ก่อให้เกิดความเดือดร้อนแก่ตนในภายหลัง ทั้งเป็นที่สรรเสริญของบุคคลผู้อื่นด้วย ส่วนความรู้จักประมาณในขณะบริโภคใช้สอย โดยการพิจารณาอย่างรอบคอบแล้ว บริโภคอาหารหรือใช้สอยพัสดุสิ่งของต่างๆให้พอเหมาะพอควร ไม่ให้มากนัก ไม่ให้ฟุ่มเฟือยนัก ก็รู้จักเป็นเหตุ ให้เกิดความเจริญ เช่นเมื่อบริโภคอาหารพอเหมาะพอดี ก็จะก่อเกิดความมีสุขภาพดีแก่ร่างกาย และเมื่อร่างกายปราศจากโรคแล้ว หากต้องการฝึกอบรมจิต ให้เป็นสมาธิ หรือให้เกิดปัญญา ก็ทำได้ง่ายขึ้นเป็นต้น 5. กาลัญญุตา ความเป็นผู้รู้จักกาล หมายถึง การรู้จักเวลาอันเหมาะสม และระยะเวลาที่จะต้องใช้ในการประกอบกิจ กระทำหน้าที่การงาน เช่น ให้ตรงเวลา ให้เป็นเวลา ให้ทันเวลา ให้พอเวลา ให้เหมาะเวลา เป็นต้น หรือการรู้จักกาลเวลาในอันที่จะประกอบกิจนั้นๆ เป็นต้นว่า ตนมีหน้าที่การงานจะพึงทำหลายอย่างด้วยกัน จะเป็นกิจการทางโลก หรือทางธรรมก็ตาม จะต้องแบ่งเวลาให้เหมาะแก่กิจที่จะต้องทำนั้นๆ การงานจึงจะดำเนินไปได้ โดยเป็นระเบียบเรียบร้อยดี ไม่ยุ่งเหยิงยุ่งยิ่ง คั่งค้างอากูล ตลอดจนรู้จักกะเวลา และวางแผนการใช้เวลาอย่างได้ผล 6. ปริสัญญุตา ความเป็นผู้รู้จักประชุมชน หมายถึงความเป็นผู้รู้จักถิ่น รู้จักที่ชุมนุม รู้จักสังคม คือรู้จักว่าชุมชนหรือสังคมนั้นเป็นอย่างไร จะต้องปฏิบัติอย่างไร จึงจะเหมาะกับสังคมนั้น เพื่อให้สามารถเข้ากับชุมชนนั้นโดยไม่เก้อเขินหรือประหม่า เช่น เมื่อไปร่วมพิธีงานศพ จะต้องแต่งกาย จะพูด และจะทำอย่างไร เมื่อเข้าวัดไปในพิธีทำบุญต่างๆ จะต้องปฏิบัติตัวอย่างไร จึงจะเหมาะสม จะวางตัวอย่างไร เมื่อพูดคุยกับพระสงฆ์เป็นต้น กล่าวอีกในหนึ่งได้แก่ ความรู้การอันควร ประพฤติปฏิบัติในถิ่นที่ชุมนุม และต่อชุมชนนั้นว่า ชุมชนนี้เมื่อเข้าไปหา ควรทำกิริยาอย่างนี้ ควรต้องพูดอย่างนี้ ชุมชนนี้มีระเบียบวินัยอย่างนี้ มีวัฒนธรรมประเพณีอย่างนี้ มีความต้องการอย่างนี้ ควรเกี่ยวข้อง ควรสงเคราะห์ อนุเคราะห์ ควรรับใช้ ควรบำเพ็ญประโยชน์ อย่างนี้ อย่างนี้ เป็นต้น 7. บุคคลปโรปรัญญุตา ความเป็นผู้รู้จักเลือกคบบุคคล หมายถึง ความเป็นผู้รู้จักบุคคล คือรู้จักและเข้าใจความแตกต่างแห่งบุคคลว่า โดยอัธยาศัย ความสามารถ และคุณธรรมเป็นต้น ใครๆยิ่งหรือหย่อนอย่างไร และรู้จักที่จะปฏิบัติต่อบุคคลนั้นๆ ว่าควรคบหรือไม่ จะใช้จะตำหนิ ยกย่อง และแนะนำสั่งสอนอย่างไร จึงจะได้ผลดีเป็นต้น กล่าวอีกในหนึ่งได้แก่ ความสามารถอ่านคนออก โดยรู้จักบุคคลแต่ละคนว่า มีลักษณะนิสัยเป็นอย่างไร มีความสามารถในด้านใด มีคุณภาพเป็นอย่างไร ชอบหรือไม่ชอบอะไร ใครควรคบหรือไม่ควรคบอย่างไรเป็นต้น เมื่อรู้จักลักษณะนิสัยของบุคคลนั้นๆ เป็นอย่างไรแล้ว ก็สามารถที่จะปฏิบัติต่อเขาได้อย่างถูกต้อง สัปปุริสธรรมทั้ง7ข้อนี้ สรุปเป็นคำจำกัดให้กำหนดง่ายๆว่า รู้เหตุ รู้ผล รู้ตน รู้ประมาณ รู้กาล รู้สังคม รู้บุคคล เป็นกุศลธรรมที่ทำให้บุคคลเป็นคนดี โดยไม่ขึ้นอยู่กับชาติกำเนิด ฐานะ ความเป็นอยู่ หรือมีการศึกษาสูง บุคคลใดเป็นผู้รู้จักเหตุ รู้จักผล รู้จักตน รู้จักความพอดี รู้จักเวลา รู้จักชุมชนหรือสังคม และรู้จักเลือกคบคน บุคคลนั้นก็สามารถที่จะเป็นคนดี เป็นมนุษย์สมบูรณ์แบบ หรือเรียกว่า เป็นคนเต็มคน คนดีที่แท้ ซึ่งถือเป็นสมาชิกที่ดี มีคุณค่าอย่างแท้จริงของมนุษยชาติ นี้คือภาพรวมของสัปปุริสธรรม7หรือวิธีสร้างคนดีที่โลกต้องการ7ประการ ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสสอนไว้ ต่อจากนี้ไปเรามา ช่องธรรมวิถีหวังเป็นอย่างยิ่งว่า เมื่อคุณผู้ฟังได้นำหลักธรรม สัปปุริสธรรม7ไปประพฤติปฏิบัติตนตามนั้นแล้ว ก็จะมีแต่ความสุขความเจริญ ประสบแต่ความสำเร็จ เกิดสิริมงคล มีวาสนาบารมี ทำกิจการงานใดก็ประสบความสำเร็จทุกประการ ขอบุญกุศลจงบังเกิดแด่ผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่คิดดี ทำดี พูดดี สำหรับวันนี้ต้องขออำลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องธรรมวิถีของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ